โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับนะ พบกับ Five Night at Freddy ภาคที่ 3 แล้วนะ ผมเพิ่งจะมาโหลดมาเล่นในแบบ demo โมโมโมโอเค let's go let's go เล่นกันดีกว่า มันมาในรูปแบบใหม่นะฮะ ที่ไฉไลกว่าเดิม ก็พบกับเหมือนเดิม ไอ
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
สั่ง พิซซ่า รอ
First of all, we found some
ไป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 ขี้เกียจฟัง ฟังไม่ออก บอกคำเดียว ฟังไม่ออก นั่นนี่อะไรเนี่ย Play audio Hi. อ๋อล่อไว้ล่อ ส่วนนี้คือช่องลมนะฮะ เวลามันมาตรงไหนก็ให้ปิดช่องลมไว้ อย่างนี้ double click ไว้นะ โอเค
Hello.
Hello. Hey. นี้ก็คืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นไว้แก้ Error นะฮะ ระบบ Error
Hello.
Hello everybody อุ้ย เงานิรินาม นิรนาม นิรินาม สะกดไม่ออกกรรม ไว้ล่อไว้ล่อ เอาล่อ เนี้ย ไว้ล่อนะ แคม7นะ
Hello.
Hello ไหนวะ เอาโอ้ นั่นไง ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนใช่ไหมฮะ ดิมเจ้งน้องหมีนั่นเองนะฮะ เห็นหน้าแล้ว น่ารักใช้ไหลเหมือนเดิม <sighs> ผมก็เหงานะฮะ อยู่กับแฟนนะฮะ พัดลม แป๊กไหมเนี่ย เอ๊ะเล่นอะไรเนี่ย อุ้ย ไปไหนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไปไหนแล้วเฮ้ย ช่องแอร์ เอ้ย นั่นเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่หรอกนะเนี่ย มันยืนเกาไข่อยู่ เออเอา <laughs> พูดถึงมันนี่ไปเลย ไปไหนละจ้า I love you <laughs> อยู่ไหนเจ๊ <laughs> เอ้ย what the โอ้ย ฉี่แทบเล็ดตอนนี้ อยู่ห้องคนเดียว เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ปรากฏตัวหน่อยจ้า อยู่ไหนละจ้า เฮ้ย เอ๊ะ ไปไหนของมันวะ ช่องแอร์เหรอ อยู่ปะวะ ไม่อยู่ ฮัลโหล รอ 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 รอใช้ได้ผลไหม ลองดู ไม่ไปไหนของมันวะ เฮ้ย ฮะ เออ เออ อ้าว นี่ไงครับ มันจะเตือนนะ วิดีโอ error เราต้องไปซ่อม ที่ระบบปฏิบัติการ System ไปไหนละเจ๊ เจ๊ เจ๊ อุ๊ย ชิบหาย Audio device ทำไมวะ มัน error เพราะอะไรไม่เข้าใจ เพราะยังเล่นไม่ค่อยเป็น สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ ให้กดล่อเสียงไว้ตลอดเวลา เอ๊ะ เอ๊ะ เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ เต็มหน้ากูเลย ฮัลโหล เฮ้ ไม่ค่อยออกมาเลยเว้ยคืนสองเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เสียงจะมาทำไมวะ กลัว อือหือ เสียงมา <laughs> ต้องดูไปตลอดนะ เอ้ย <sighs> โอเค คลิปหน้า ก็แล้วกันนะครับ ขอ <laughs> พักใจไป ไม่ไหวจริงๆ